คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะตีสี่กว่าค่ะ คนก็เริ่มมากันเยอะขึ้นแล้วนะคะ และถ้าเราดูจากการแต่งกายนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาทุกคนนี่แหละค่ะ ก็มีจุดมุ่งหมายที่เดียวกับเราเลยค่ะ ถ้าลองดูนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีคนเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมีทั้งคนที่กำลังมุ่งหน้าไปทางเดียวกับกูนะคะ ที่กำลังจะไปที่ขบวนแห่ค่ะ กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่กำลังเดินออกมาสวนกันนะคะ ก็จะเห็นว่าฝั่งที่กำลังเดินออกมาสวนกันเนี่ยค่ะ คือเป็นฝั่งที่ได้ไปนอนรอมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ก็จะแบกหอบข้าวหอบของมานะคะ มีเสื่อมีหมอนมีข้าวของ อันนี้คือก็คือผู้คนที่ไปเฝ้ารอพระเยซูดำมาทั้งคืนนะคะแล้วก็สามารถเข้าคิวแล้วก็ได้เข้าไป สักการะได้เข้าไปสัมผัสองค์พระเยซูดำกันแล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับ คนที่กำลังไปตอนนี้ค่ะ ก็คือกำลังจะไปร่วมขบวนค่ะ ตอนนี้นะคะคนก็เริ่มเยอะขึ้นมากแล้วนะคะ น่าจะมีเป็นล้านคนได้เลยค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมสังเกตเหมือนกับกูนไหมคะว่าทุกคนที่มาที่นี่นะคะ จะมีการแต่งตัวที่เป็นเสื้อเอ่อเสื้อทีเชิ้ตนะคะ แล้วก็จะมีหลากหลายสีมากค่ะ มีสีเทา สีแดง สีเหลืองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ก็คือสัญลักษณ์นะคะ ตรงรูปของทีเชิ้ตนั้นจะเป็นรูปของพระเยซูค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ เลยของการที่คนเข้ามางานนี้กันค่ะ ก็คือการได้มาใกล้ชิดกับพระเยซูพระบุตรของพระเจ้านั่นเองค่ะ แล้วก็ได้มาแสดงถึงความศรัทธาที่มีต่อพระองค์ท่านค่ะ ส่วนถ้าเห็นกันหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีทั้งสีแดงนะคะแล้วก็สีเหลืองค่ะ นั่นก็จะเป็นเหมือนกับเสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ว่ามาจากที่เขตไหนจากจังหวัดไหนค่ะ และด้านในนะคะ ถ้าเราเข้าไปดูกันเนี่ยก็จะมีการตั้งขบวนแล้วเป็นจุดเป็นจุดค่ะ ถ้าที่สังเกตดูนะคะ คนในบริเวณนี้ค่ะ เขากำลังเตรียมพร้อมนะคะ เพื่อจะเข้าร่วมขบวนแห่กันค่ะ ใครที่มานะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ก็จะมีการเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเช้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของอยู่เยอะมากค่ะ ก็จะเป็นร้านขายอาหารสตรีทฟู้ดนะคะ อาหารถนนของมะนิลาที่นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีการเอ่อเตรียมพร้อมค่ะ มีการซื้อน้ำนะคะ มีผ้าเช็ดหน้านะคะสำหรับเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อค่ะ ตอนนี้ผู้คนที่นี่กำลังรู้สึกตื่นเต้นดีใจมากเลยค่ะ ที่จะได้เข้าร่วมขบวนการแห่ในครั้งนี้นะคะ Hello Hello you're so cute. ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ว่าทำไมเท่าที่เดินผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ามีองค์พระเยซูดำหลายองค์มากเลยนะคะ เพราะว่าในฟิลิปปินส์นั้นนะคะ ส่วนใหญ่เป็นชาวโรมันคาทอลิกค่ะ ซึ่งเคารพศรัทธาองค์พระเยซูดำมากๆค่ะ ในแทบทุกโบสถ์นะคะ ทั่วประเทศฟิลิปปินส์เลย เขาก็จะมีองค์พระเยซูดำเป็นตัวแทนของศาสนาค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะเหมือนกับเอ่ออย่างอย่างในไทยเราอะค่ะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ อยู่ในทุกวัดค่ะ และพอถึงเทศกาลนี้นะคะ เขาก็จะนำเอาองค์พระเยซูดำทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะมาแห่รวมกันค่ะ ถ้าที่เดินดูนะคะ บริเวณนี้ค่ะ คนเยอะมากค่ะ แต่ว่าถ้าสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่าจะมีคนบางกลุ่มค่ะ ที่เป็นผู้ที่ศรัทธามากนะคะ ในพระเยซูค่ะ เขาก็จะทำการถอดรองเท้า เพื่อร่วมเดินขบวนพาเหรดนี้ค่ะ เป็นการสื่อถึงศรัทธาที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ